อ้าว CJ สวัสดีหน่อย อ่าตอนนี้เราอยู่ไหนลูก
น้ำเพชรครับ
อยู่ป้อมเพชรเหรอ อ่าเรามาลอยกระทงกันที่ป้อมเพชรนะ <laughs> เอา CJ
น้ำเยอะมากเลย
เออน้ำเยอะไหลแรงนะเมื่อกี้เราก็ไปลอยกระทงกันมาแล้ว
ไหลแรง
โอ
ตอนนี้เราก็มาดู
้
ชมแม่น้ำตอนกลางคืน
อ้าวอันนี้เขามาจุดเขานี่ได้นี่เขาแอบเข้ามา
เออ ไม่ ไม่เป็นไรที่นี่เขาไม่ให้เราจุดพลุเนาะแต่ไม่เป็นไร
เอออันนี้คนแถวนี้มั้งคนแถวนี้
เราไปของเราเราดู อ่าไป
เยอะ
ชมป้อมเพชร อ้าว ก็ ตอนนี้ก็ เดินชมนะมันเป็นแม่น้ำมาประจบกันเนาะ สามสาย
ไหม
อืม
เออเอา
อ้าวดูนะ อ๋อเนี่ยอันนี้มันก็เป็นลานนี่นาเนี่ยลานนั่งชมวิวชมอะไรไปนะ ไหนอ่ะ เรือเรือปล่อยกระทงวะลูกไม่รู้เลย เรือพาไปปล่อยกระทงเหรอ
ไม่รู้
ไหนอ่ะมีแวบแวบแวบเนี่ย
ให้ตาดูเรือตาดู
หรือตำรวจน้ำวะ
ไม่แน่ใจ อ่ะเราไปเดินไปดู
น้องเจ๊
ฝั่งนู้นฝั่งวัดไอ้นั่นน่ะฝั่งนู้นจะเป็นวัดอะไรนะวัดบางจะกะ
วัดพนัญเชิง
วันนี้วัดพนัญเชิง ฝั่งที่เรายืนก็ป้อมเพชร
เจไหมลูกน้ำแรง
เออเราเราจะไปอยู่ริมแค่นั้นเองลูก อืม เออมีอะไรบ้างอะตรงนั้นอะ เป็นเรือพาเที่ยวเหรอหรือว่าเรือลอยกระทง
เรือของโรงแรมเนี่ยเหรอมั้ง
อ๋อเรือโรงแรมเหรอ อ๋อ อ่ะ
เดี๋ยวไปหาที่จุดพลุแถวบ้านดีกว่า
เออไปหาที่จุดพลุแถวบ้านกันดีกว่าเนอะ เออ
ไม่เอา
อ๋อกลางคืนก็นี่นะเออ
โอ้ย เลย เมื่อก่อนมันมันไม่มีรกขนาดนี้นี่ <laughs> ที่ไม่มีใครทำ
มืดมั้ง
เออเจเงายุง
เออยุงน่าจะเยอะนะมากลางคืน
ยุงเยอะ คือแล้วมีน้ำ
ยุงไม่น่าเยอะเลยตอนเยอะ ไหนอ่ะ
หลังน้ำท่วมไม่ถึงเดือน
เออ ไป
ถามนี้ลูก มันกลับแล้วมันดึกแล้ว
ไป เออดึกแล้วเนาะ
เอา
ไม่รู้กัน ไปเดี๋ยวเราไป
เราพี่ถ่ายรูปก่อน
แถวนู้นกันดีกว่า
ยุง
อ่ะไปไป ไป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 ขับรถ
จะห้าไปไหน
มืดลูกไม่ไป
ไม่ไปลูกมันมืด
มืดน่ากลัว
เดี๋ยวเราไปนู่นหน่อยเนาะไปไปไปอีกที่หนึ่งเนาะไปหาที่จุดพลุกัน โอเค